แฟนเก่านะมีแฟนแล้วแต่ยังคุยกับเราทำยังไงครับหนึ่งคุณต้องทำให้เขาเลิกกันก่อนซึ่งอันนี้ครูคมไม่แนะนำนะนะครับไม่แนะนำนะ วงเล็บไม่ได้แนะนำกับสองทำให้เขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณสามทำให้เขาเสียดายคุณและเขาจะกลับมา จำไว้นะคนเวลาเริ่มที่จะอยากมีคนใหม่หรือกลับไปหาคนเก่าหนึ่งในนั้นมันเป็นเรื่องบนเตียง ใครบอกว่าเออรักเนี่ยนะมันมันเป็นความสวยงามเลิศเลอ perfect รักคือการให้ต่างๆพวกนี้ครูคมกล้าหัวเป็นประกันรักมาคู่กับราคะหนึ่งเป็นเรื่องของบนเตียงสองความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งเนี่ยมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณแล้วมันจะมีความสุข มันคือการขายไอเดียครับถ้าวันนี้คุณยังคุยกันอยู่หมายความอะไร คุณมีโอกาสในการขายไอเดียในขณะที่คนใหม่ของเขาไม่ได้ขายไอเดียอะไรเลยครับเขาว่าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันปกติครับตื่นมาตอนเช้ากลางวันไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านกินข้าวนอนเขาทำอยู่แค่นั้นแต่ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่ขายไอเดีย เป็นคนขายฝันเก่ง เป็นคนมีคารมจำไว้นะครับคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรอง เรื่องนี้มันอยู่ในคอร์สสั่งรักครับ มันมีประโยคในการทำให้คนอินกับคุณนะเพราะเนี่ยวิธีการคือการทำให้คนกลับมาคือการทำให้คนกลับมาอินความรักมันมีสาม stage เริ่มจากยังไม่อินกำลังอินแล้วเริ่มไม่อินวันนี้คุณเป็นแฟนเก่าเพราะอะไรครับเพราะเขาเริ่มไม่อิน คุณแค่ต้องดึงสมองเขาให้รู้สึกว่ากำลังอินถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนไล่ตามนะคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนคลั่งรักครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้แฟนไล่ตามนะครับจากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งคนคนหนึ่งจะไล่ตามคุณได้ไม่ใช่เพราะคุณบังคับครับแต่คุณกระตุ้นความอยากของเขาได้มากเพียงพอคนคนหนึ่งอยากวิ่งไล่ตามคุณไม่ใช่เพราะคุณพยายามตามจี้ตามจิกครับแต่เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือสิ่งที่เลอค่าที่สุดในชีวิตและไม่สามารถเอาคุณไปเทียบกับคนอื่นได้ครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมสรุปเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สนี้ครับโปรพิเศษเฉพาะคลิปนี้ครับครูคมให้โปรอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะสามท่านแรกที่ capture คลิปนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอดครับ